นอกจากจะมีการปราศัยต่อด้วยบทกวีอันเป็นเอกลักษณ์แล้ว ข้างหลังก็ยังมีการโปรยกระดาษเนาะที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ประยุทธ์เข้ามาบริหารประเทศนะคะ
ใช่ค่ะเมื่อพูดถึงกลุ่มทะลุฟ้านะคะดิฉันก็อดคิดถึงเพื่อนของเราคนหนึ่งไม่ได้นะคะ มีใครคิดถึงไผ่ดาวดินบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว มีใครคิดถึงไม้ระยองบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว มีใครคิดถึงเพนกวินบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว มีใครคิดถึงฟ้าพรหมสอนบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว มีใครคิดถึงบอยทัชพงศ์บ้างขอเสียงหน่อยเร็ว มีใครคิดถึงทนายอานนท์นำพาขอเสียงหน่อยเร็ว มีใครคิดถึงณัชนนท์ขอเสียงหน่อยเร็ว นี่คือเสียงของเราขอให้เสียงของเราดังไปถึงเพื่อนของเราที่อยู่ในโรงพยาบาลที่อยู่ในเรือนจำและเป็นเสียงที่บอกเพื่อนของเราว่า ของเพื่อนอย่างเราก็ยังเคลื่อนพล
เห็นภาพนี้แล้วซึ้งใจ มากๆรู้สึกมีความหวังและกำลังใจแล้วก็ มั่นใจว่าสักวันหนึ่งเพื่อนๆของเราก็จะได้ออกมาเห็นภาพนี้เช่นเดียวกับเราเหมือนกัน
เชื่อว่าการเคลื่อนไหวข้างนอกจะเป็นพลังใจให้เพื่อนของเราที่อยู่ข้างในยังคงสู้ต่อไปในเรือนจำนะคะพี่น้องใครมีตีนตบยกขึ้นมาหน่อยใครมีตีนตบยกขึ้นมาหน่อย ส่งกำลังใจให้เพื่อนเราแต่เขย่าเขย่าเขย่า อันนี้เป็นการส่งกำลังใจให้เพื่อนเราทีนี้ใครที่มีตีนตบนะคะนึกถึงหน้าประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วเอาตีนตบหน้ามัน ส่งเสียงออกมาส่งเสียงตีนตบแรงๆ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะใครทำเงินตกไว้ที่ร้านกระเพาะปลานะคะมาติดต่อหลังเวทีมารับเงินคืนนะคะใครทำเงินตกไว้ที่ร้านกระเพาะปลานะคะเป็นเงินจำนวนหนึ่งนะคะให้มาติดต่อขอรับที่หลังเวทีได้นะคะ
อย่างที่เพื่อนของเราเมื่อกี้นะคะยาใจได้บอกว่าการต่อสู้ก็ยัง คงดำเนินไปพองเพื่อนของเราก็ยังเคลื่อนพลนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีการสูญเสียแม้ว่าจะเกิดโศกนาฏกรรมแต่พี่น้องเสื้อแดงก็ยังสู้อยู่ใช่ไม่ใช่ พี่น้องเสื้อแดงก็ยังต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยใช่ไม่ใช่ พี่น้องเสื้อแดงก็ยังต่อสู้กับระบอบอำมาตยาธิปไตยใช่ไม่ใช่
และคนต่อไปที่จะมาพูดปราศัยรับรองได้เลยว่าพี่น้องเสื้อแดงต้องคุ้นหน้าและคิดถึงเขาแน่นอน
เป็นคนคุ้นเคยนะคะเขาเป็นอดีตแกนนำเสื้อแดง
คุ้นเคยกันดีแน่นอนคนนี้
นะคะพี่น้องเสื้อแดงเอ้ย พี่น้องเสื้อแดงเอ้ย ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่พิพัฒน์ชัยไพบูลย์
พี่น้อง ผู้ร่วมอุดมการณ์ที่เคารพครับ เมื่อสักครู่สันติบาลได้รายงานว่าการชุมนุมของมวลมหาประชาชนคนเสื้อแดงและน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่นี่มีไม่เกิน500คนขอเสียงดังๆคน500คน พี่น้องที่เคารพ มันเป็นเวลานานพอที่ผมไม่เคยขึ้นเวทีเช่นนี้ และมันก็เป็นเวลานานพอที่ผมเฝ้าดูติดตามการต่อสู้ของน้องๆคนหนุ่มสาวขอเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้กับคนหนุ่มสาวเหล่านั้น แต่ทันที เมื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จสิ้นลงเมื่อวาน ผมตัดสินใจทันทีว่าผมจะขึ้นเวทีร่วมต่อสู้กับน้องๆเยาวชนจนตราบชีวิตไม่มี สิ้นแล้วซึ่งความหวัง สิ้นแล้วซึ่งความหวังกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภา หลากหลายความคิด หลากหลายความรู้สึก หลากหลายเหตุและผล ผมไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรต่อบนเวทีนี้เลย4 วันที่ผ่านมาในสภาผู้แทนราษฎร ได้สำแลประยุทธ์จันทร์โอชาตายเหลือแต่กระดูกแล้วพี่น้องที่เคารพ หลายคนลุกขึ้นยืน กล่าวต่อท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพ ผมไม่สามารถไว้วางใจประยุทธ์จันทร์โอชาได้ เพราะประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศชาติผิดพลาดประยุทธ์จันทร์โอชาค้าความตายของประชาชน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากแดนอิทธิราบสูงลูกนิสิตสินธุไพร จิราพรสินธุไพร ลุกขึ้นอภิปราย ท่านประธานครับ ดิฉันไม่สามารถที่จะไว้วางใจประยุทธ์จันทร์โอชาได้ ประเทศไทยเดินมาถึงสัปเหร่อทำงานหนักกว่านายกรัฐมนตรี คนตายกันเป็นเบือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ คนตายวันละ100 200 300คนติดเชื้อวันละเป็นหมื่น พวกคุณยังหน้ามืดตามัวยกมือให้ประยุทธ์หาท่องอ่ะ นี่คุณจะรักษาประยุทธ์ ผมได้รู้แล้วว่าค่าเงินบาท มันแข็งกว่าใจของพวกคุณ ค่าเงินบาทในสภา มันแข็งกว่าใจของพวกคุณได้ยินไหม พี่น้องที่เคารพครับ มีหลายคนถามผม ว่าเหตุและผลการอภิปรายในสภา คิดอย่างไร ผมตอบกับเขาเหล่านั้นว่าไม่ต้องคิดอะไรเลย คนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้ายังมีความอยากถ้ามียังอายอยู่บ้าง คนตายเป็นร้อย200คนติดเชื้อวันหนึ่ง20,000เป็นหมื่นมึงจะหน้าด้านอยู่เหรอประยุทธ์จันทร์โอชา แต่นี่ไม่ครับ ลอยหน้าลอยตากวนส้น คนตายทุกวัน คนติดเชื้อทุกวัน ประชาชนเรียกร้องให้ลาออกผมผิดอะไรผมผิดอะไรผมไม่ออกผมผิดอะไรผมผิดอะไร พอวันที่ภายในพรรคพลังประชารัฐ เกิดปัญหากันเกิดขึ้น แสดงอาการสำออย บีบน้ำตาไปหาพี่ป้อม พี่ผมผิดอะไร พี่ผมผิดอะไร ชีวิตมึงนี่มึงถามเป็นอยู่คำเดียวใช่ไหม คนก็ตายกันเป็นเบื่อสับเปลอเผาคนตายแทบเมนระเบิด แต่มึงวอล์กฟอร์มงม นี่แหละนายกรัฐมนตรี ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยกมือไว้วางใจ ไอ้นายกรัฐมนตรีทุ่มถุงดำ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย เราอาจจะได้ข่าวแต่ว่าผู้กับโจ้คลุมถูกคลุมถุงดำ แต่ท่านลืมไปไหมครับ ว่าไอ้นายกคนนี้ก็มาจากการคลุมถุงดำ ย้อนหลังไปเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ววันที่ 22 พฤษภาจำได้ไหม เรียกแกนนำนปช.นี่นั่งอยู่ข้างหลังหลายคนก่อแก้วพิกุลทองณัฐวุฒิใสเกลือและเรียกแกนนำนปช.และก็กปปส.ไปนั่งประชุมร่วมกัน ในที่สุดไอ้นายใหญ่คนนั้นแหละชื่อประยุทธ์ทุบโต๊ะผมปฏิวัติและจะพวกที่คลุมถุงดำ เอาไปไว้ในที่ต่างๆนานา และก็ทำการปฏิวัติ จากวันนั้นจนถึงวันนี้7 ปีกว่าครับ7 ปีกว่า ถ้า7 ปีที่คุณเข้ามาบริหารประเทศชาติ พี่น้องประชาชนอยู่ดีมีสุข พี่น้องประชาชนไม่ติดเชื้อโควิด พี่น้องประชาชนไม่ตายเศรษฐกิจดีขึ้นมึงเป็นไปจนตายกูก็ไม่ว่ามึงเลยประยุทธ์จันทร์โอชา แต่นี่ยิ่งอยู่ยิ่งชิบหาย ยิ่งอยู่ยิ่งบรรลัย เคยเห็นหัวประชาชนมั้งไหมสส263 คนยกมือไว้วางใจให้คุณแต่ประชาชนที่นี่ไว้วางใจไหมครับ ไว้วางใจไหม ไว้วางใจไหม นี่คือเสียงประชาชน พี่น้องที่เคารพ ผมเนี่ย ซึ้งและขอบคุณน้ำใจน้องๆครับ ต่อสู้กันมาติดคุกติดตาราง แต่อยากจะบอกกับน้องๆว่าการติดคุกของนักต่อสู้คือเกียรติยศขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องๆที่กำลังติดคุก พวกผมเองก็ไม่ใช่ย่อยครับ ติดคุกมาแล้วปีกว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีเพราะฉะนั้นเราต้องส่งกำลังใจให้กับน้องๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เคารพครับ ขอเถอะครับ ในวันที่คนเสื้อแดงร่วมชุมนุมกัน ผมยังจำสภาพความเป็นมิตรของพี่น้องชาวตำรวจได้ ท่านมีน้ำจิตกับเราเรามีน้ำใจกับท่าน แต่วันนี้ศักดิ์ศรีของตำรวจอยู่ที่ไหนครับ มีไม่มี มีไม่มี เรียกคืนศักดิ์ศรีของตำรวจเถิด ตั้งด่านความมั่นคง ร้อยเอกยิ่งใหญ่กว่าพันตำรวจโทนี่หรือศักดิ์ศรีของตำรวจประเทศไทย พี่น้องที่เคารพรัก วันนี้เป็นวันแรก ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ วันนี้เป็นวันแรกแล้วก็อาจจะเป็นหมายใบแรกที่ผมจะได้รับในอีกไม่กี่วัน แต่ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าตอนนี้ตำรวจก็หากินไม่ได้ เขียนใบสั่งใครก็ไม่ได้ ก็มาออกหมายพวกผมนี่แหละครับเชิญมาเลยครับ พี่น้องที่เคารพครับ เวลามันเดินมาถึงเวลานาทีนี้ ผมถามใจพี่น้องว่า ถ้าเราจะเดินต่อกันแบบยาวๆสู้ไหมคนไทย สู้ไหมคนไทย รัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยการค้ำทอ ของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง แต่ตัวเองเดินจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้ว พี่ครับผมผิดอะไร พี่อยากเป็นนายกเหรอครับกูไม่เป็นหรอกมึงเป็นหรอกทำเหมือนกับประเทศนี้มึงจะให้ใครเป็นนายกก็ได้ เชื่อผมเถอะครับณเวลานาทีนับต่อนนี้ไป ระฆังแห่งการต่อสู้ของประชาชนเริ่มดังขึ้นแล้ว ระฆังแห่งการต่อสู้ของประชาชนเริ่มดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น สู้ไม่สู้พี่น้อง สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ เสียงนี้เป็นเสียงที่เรายืนยันต่อกัน แล้วพวกผมเองจะสลับสับเปลี่ยน เพราะอยากให้เวทีนี้มันหลากหลาย อยากให้เวทีนี้มันคละเคล้าแล้วก็หลากหลายความคิดหลากหลายคนหลายรุ่น คนเสื้อแดงแบบพวกผมแบบพวกท่าน เราก็พร้อมจะมาร่วมต่อสู้และยืนเป็นกำแพงผนงยืนเป็นกำแพงให้กับน้องๆเยาวชน เราอยากมารวมกัน พี่น้องที่เคารพครับ วันที่คนเสื้อแดงยิ่งใหญ่ที่สุด ประชาชนมากมายมหาศาลแต่เราขาดเยาวชน วันที่เยาวชนมากมายที่สุดแต่เราขาดคนเสื้อแดง วันนี้ทั้งคนเสื้อแดงทั้งเยาวชนจับมือร่วมกันเถิดพี่น้อง จับมือร่วมกันเถิดพี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยา จะเกิดเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้ ถ้าไม่มีแม่น้ำปิงวังยมน่าน วันนี้คนเสื้อแดงและมวลเยาวชนทั้งหลาย ตั้งสติให้ดีศัตรูของเราคือรัฐบาล ตั้งสติให้ดีศัตรูของเราคือรัฐบาล พี่น้องที่เคารพ สุดท้าย เมื่อเช้าเนี่ยครับ ผมนี่ตื่นเต้นครับ พอหลังจากที่คุณเต้นณัฐวุฒิโทรมาผมว่าพี่พรุ่งนี้มีคิวปราศัยนะ ตื่นเต้นนอนไม่หลับครับ ตื่นตั้งแต่ตี 3ครับอยากจะมาเวทีเนี่ย แล้วก็จะได้ขึ้นเวทีเนี้ย หลังจากตื่นเต้นเสร็จได้อ่านข่าวครับ มีมนุษย์พันธุ์พิเศษคนหนึ่งจำได้ไหมที่เราเรียกว่าไอ้แขนคอกอะ จำได้ไหม ไอ้แขนคอกออกมาอธิบาย ไอ้แขนคอกออกมาสัมภาษณ์ ว่าสมุนลิ้วล้อของทักษิณชินวัตร นำโดยนายณัฐวุฒิใสยเกื้อกำลังก่อความวุ่นวายแล้วก็ซ้ำเติมประเทศชาติ ถามจริงครับ ถามจริงว่าประเทศไทยที่เดินมาถึงจุดหายนะนี้ไม่ใช่เพราะมึงไอ้คอก นี่รู้นะครับ คนมันทันกัน พอณัฐวุฒิพวกเรารวมตัวกันในนู่นก็แก้ผ้าอ้ารอรัฐบาลเลย เพื่อใจรัฐบาลไปจ้างมึงทำม็อบชนแล้วมึงปฏิวัติอีกรอบใช่ไหมไอ้คอก ไอ้นี่ หนีไปบวชแล้วแต่สันดานยังไม่หาย หลังจากเสร็จไปบวชผมจะมาเล่นการเมืองอีกแล้ว ผมจะมาเล่นการเมืองอีกแล้วออกมาเอาอีกแล้วครับ ไอ้ไม่รู้จะด่ามันยังไงครับ ด่ามันยังไงก็ไม่สะใจไอ้ขอทานกระสอบปุ๋ย ทำม็อบจนลูกมึงเนี่ยไปโอนที่ได้ที่นครศรีธรรมราชไอ้ขอทานกระสอบปุ๋ย นี่ถ้าอยากตาสว่าง ถ้าอยากตาสว่างนี่มาถามลูกนัดนี่ ถ้าอยากตาสว่างมาถามลูกนัด ลูกนัดอยู่ในม็อบนั้นรู้หมด มาวันนี้ลูกนัดเป็นคนแสดงเต็มตัวแล้วขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับลูกนัดครับ ไอ้นี่ไม่ต้องบวช ลูกนัดไม่ต้องบวชแต่ตาสว่างแต่สว่างได้ไม่กี่วันก็บอดไปข้างหนึ่งอีก แต่เหลือข้างเดียวก็ยังดีที่ตาก็สว่างใจก็สว่าง ดีกว่าไอ้คอก หนีไปบวชอยู่ที่วัดสวนโมกออกมาเหมือนเดิมครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่านิสัยมันแก้กันได้แต่สันดานมันแก้กันยาก ไม่มีปัญหา ทุกคนมีปัญหาไหม ผมเนี่ยมีปัญหากับประยุทธ์อยู่คนเดียวมีไหม ใครมีกับปัญหากับประยุทธ์ยกมือขึ้นตบตีนตบดังๆส่งเสียงดังๆเถิด เอาละพี่น้องที่เคารพ ถ้าเป็นโควิด วันที่3ก่อนลงมติ ประยุทธ์แสดงอาการว่าติดอาการคันโคม่าปอดแหก ต้องวิ่งไปหาหมอรักษาต้องวิ่งไปพึ่งยาฟาวิต้องวิ่งไปพึ่งประวิตรจันทร์โอชารักษาปอดแหก แล้วจำไม่ดีนะพวกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขาจำหน้าท่านได้หมดเขารู้หมด ว่าใครยกมือให้ประยุทธ์จันทร์โอชา พี่น้องครับ ถ้าพรุ่งนี้มีเวทีอีก มาไหมมา มาไม่มา ถ้าท่านมาเราเจอกันประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่พิพัฒน์ชัยไพบูลย์